อ่าเพิ่นก็เลยฝากมาให้ถามหั้นนะว่าเจ้าอั่นเป็นแนวใดในร่างกายของเจ้าหั้นนะ
เมื่อยหน่อยหนึ่ง
เมื่อยน้อยหนึ่งบ่เคยได้ไปกวดไปหยังอยู่บ่
โดย บ่
บ่เคย
บ่
อ๋อ
ไม่เคยไม่ไปกู้
บ่เคยได้ไปกวดจักเทื่อ
อืมฮะพอมือเลยเอาจะลูกมือถุงนึงตรงนั้นนะแม่
อืมแข็งแรงแข็งแรงบึกปักบึกปักเออเออเอาไว้ก่อนเลยเอาตัวนั้นมาก่อนเอาตัวนั้นมานำพี่เออซื้อบัวมาให้แม่ตู้นำแม่นบ่แล้วน่ะธงน่ะเตียงได้บ่ล่ะหามหามให้ไม่หามโอ้ละเฮ็ดผู้เดียวหั่นโอ้เราว่าบ่ย้านซ้ำนี่เราว่า <laughs> เอาเอาเออปงไว้หั่นก่อนเออเด้กราบสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะอามาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสาวบุญมาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยใจดีเนาะที่อยู่ทางประเทศอเมริกาพุ่นแหละเพิ่นให้สาวบุญมาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้พี่แหละพี่น้องเอ้ยมาหาทางแม่ตู้คำเนาะคือทางแม่เฒ่าของน้องธงหั้นแหละมื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ อ่ามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยสบุญเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็มีข้าวสารเนาะสสบุญซื้อข้าวสารมาห้าสิบกิโลอ่าแต่ว่าสบุญบ่ได้ซื้อมาแต่บ้านของสบุญเอง เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นอ่าสบุญออกจากบ้านมาแล้วเพิ่นถึงได้บอกเนาะพอดีสบุญก็มาซื้อตามโรงสีนี่แหละโรงสีอยู่อ่าเซโนพี่น้องเอ้ยสบุญซื้ออ่าข้าวสารกระสอบหนึ่งพอดีหกแสนเจ็ดสิบพันอ่าแล้วก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นบัวหดแน่แล้วก็เป็นผ้าอีโต้แน่เนาะแล้วก็พริกเกลือหั้นแหละหาสบุญก็มาฮอดจอดถึงแล้วก่อนสิเข้าหาทางแม่ตู้คำหาสบุญขอขอบคุญขอบคุณไปทางเอื้อยใจดีหลายๆเนาะที่ไว้ไว้วางใจสบุญอ่าเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณอ่าเบิดทั้งครอบครัวเฮือนซ่านของเพิ่นเนาะที่ไว้วางใจสบุญขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะที่ไว้วางใจสบุญอ่ามื้อนี้มาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเปลี่ยนทิศทางมาเนาะสบุญบ่ได้มาทางนี้โดนแล้วพี่น้องเอ้ยฮะเพิ่นก็ มาฮอดแล้วสบุญก็สิลงไปอ่าทักทายสบายดีหรือว่าไปถามข่าวถามคราวทางแม่ตู้คำก่อนเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงบ่เนาะเห็นทางเอื้อยเพิ่นว่า มีทางลูกบ่ลูกชายบ่หรือหลานนั่นแหละอ่าที่ว่าเป็นจั่งใดสบุญก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก็สบุญก็สิลงไปถามตอนนี้เนาะมาฮอดแล้วตอนนี้ก็ได้อ่ะก่อนอื่นขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามให้กำลังใจสบุญเสมอมาเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆอ่าที่ให้กำลังใจถ้าว่าสบุญเว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะสบุญก็เห็นแต่หลายๆช่องเขาเจ้ามาถ่ายเนาะโธ่โธ่โธ่สบุญก็มาตั้งแต่คราวตะกี้พุ่นแหละพี่น้องโอ้ได้แท่งน้ำใหญ่แท้อันนี้อ่านี่บ่โดยสบายดีเด้อแม่ตู้
สบายด
แม่ตู้ค่ำบ่นี่
ี อืม
ใช้ลูกหลานไปใช้
ลูกหลานก็อยู่เทิงเฮือน
โอ้กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
นี่เหรอ
โดย
โอ้ยหามาตลาด
อืมไปตลาด
อืมไปนะไปโบสถ์เลยที่
อื ม โอ้ลงมาลงมาโอ้หลานชายบ่น่ะ
อืม
ใช้แม่เพิ่น
นั่นไปหาแล้ว
โอ้เอาเอาเอาบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเฮาก็ได้เออๆๆอืมเอาเอานั่งลงล่ะอืมเอาสบายดีเด้ออ่าสบายดีลูก
สบายดี
โดยสบายดีเอายับเข้าใกล้ๆกันแน่อืมอายุจักปีนี่
สี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าปีโอ้หลานเจ้าบ่แม่ตู้
แม่
โอ้ตะกี้คือบ่เคยเห็นซะดอกเบิ่งเด้อ
แม่ลงมาแม่อีนะ
โอ้แต่ก่อนเฮาคือบ่เคยเห็นแต่ก่อนอยู่ไสอันนี้บ่ล่ะ
แต่ก่อนนั้นบ่
โดย
อยู่น้ำป้า
อ๋อวันนี้มาอยู่พี่แล้วบัดนี้
อืมนี่มาแล้วมานำไม่เท่า
อืมมาอยู่นำแม่เฒ่า
อืมป้าก็
อ๋อ
ลูกเพิ่นก็ได้ละ
โอ้ลูกลูกของลูกสาวเจ้าหั่นบ่
ลูกแล้ว อืมลูกลูกสาวนี่แหละ
อืมอืมๆๆๆๆลูกของลูกสาว
อืมลูกลูกสาวมาลงมาแม่นา
อ๋ออืมๆๆเผาถ่านบ่เจ้าแต่ละมื้ออะ
เออแม่น
โอ้โอ้ลูกลาวนี้
ลูกเรานี่แหละ
อืมอืมๆลูกเราอ้าวสบายดีเด้อโอ้ลูกสาวผู้นี้
อืมลูกสาวเพิ่น
เฮาเฮาก็บ่ได้ค่อยรู้ข่าวคราวเนาะเฮาก็บ่เคยได้มานะ
อืม
อันพ่อพ่อเพิ่นนี่เลิกกันบ่หรือว่าแนวใด
เลิกกัน
อืมแต่ก่อนน่ะอยู่กับป้า
แต่ก่อนอยู่กับป้า
อืมมาอยู่พี่โดนเติบแล้วบ่
ได้เดินนึงแล้วเด้
อืมอือๆๆๆ
มาอยู่พี่
อืม อ่าเลาเลาก็สุขภาพเลาก็ดีอยู่บ่หรือว่าเป็นจั่งใดล่ะในร่างกายเจ้าบ่ค่อยสบายบ่หรือว่าเห็นทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าเลาคือสีจ่อยๆเหลืองๆหั้นนะอ่าเพิ่นก็เลยฝากมาให้ถามหั้นนะว่าเจ้าอั่นเป็นแนวใดในร่างกายของเจ้าหั้นนะ
เมื่อยหน่อยหนึ่ง
เมื่อยหน่อยหนึ่งบ่เคยได้ไปกวดไปหยังอยู่บ่
โดย บ่
บ่เคย
บ่
อ๋อ
ไม่เคยไม่ไปกู้
บ่เคยได้ไปกวดจักเทื่อ
อืมฮะพอมือเลยเฮาจะลูกมือถุงนึงเท่านั้นแหละ
ข้าวสะโลมถุงหนึ่ง
อืม
อืมอืมๆๆ
จูก็มีมีเงินไปโกดนั่นแหละอยู่
โอ้ย
มีเงินไปโกดแล้ว
โอ้บ่ได้เคยกวดจักเทื่อก็แต่นั้นมานี่
บ่ไม่เคยโกดจากเธอ
อืมเมื่อยบ่ล่ะบ่ได้เจ็บในท้องในไส้ในหยังบ่ มีแต่รู้สึกว่าเมื่อย อืม อือๆ ผู้แม่เลย แต่ก่อนเราก็มาโดนแล้วเรามาแต่โดนแล้วแหละอืม
อืม
พอมาอยู่นำแม่บัดนี้ติ แม่เลาจักปีอันนี้
แม่บอก
ลูกสาวเจ้าน่ะ
สี่สิบเลย
โอ้ นอนอยู่นำกันนี่บ่นอนอยู่กระต๊อบนี่แหละติ
โอ้นั่งกระโต๊ะน้ำกันนี่
โอ้หรือว่าย้านว่าหลานชายนี่เมือนอนนำป้าอีกซั้นดอก
บ่เป็นไม่มามือนอนดอก
อืม อือๆๆมาอยู่นำแม่เฒ่ากับนำแม่เนาะ
มาอยู่ในแม่เฒ่าแล้ว อืมก็แม่
อืม
ป้าก็ลูกเพิ่นก็ลายแล้วเพิ่นก็
อืม
มีเฮาอยู่แล้วมืออยู่น้ำแล้ว
อืมก็เลยมาอยู่พี้บัดนี้
อยู่ไป อืม
อืม
เออมาอยู่ในแม่เฒ่า
ใช้เตาถ่านชุมเจ้าอยู่ไส
พูน
โอ้อยู่พู้นบ่โต๊ะนี้บ่
อืม บ่ผู้
ของไผตัวนี้
ชนาง
ของป้านางเลาอยู่พี้บ่ป้านางหรืออยู่เรือนบ่
อืม มือเฮิรนมือนี้นะ
เมือแล้วบ่โอ
มือละได้มือแรง้มันมา
โดยโดยเฮาแล้วเฮ็ดเรือนให้ป้านาง
เออ
<laughs>
<laughs>
เออโอ้บ่เลาบ่อยู่เจ้าเลาอยู่เรือนมื้อนี้เนาะ
เออเราหากะมือนี่ดอก
อืม ได้ยินคือว่าบ่ชุมเจ้าบ่มีบัวหดบ่อิหยังบ่
บ่
บ่มี
ไม่ม
โอ้ยืมเขาบ่
ี
ยืม
เก็บเอาห้องใหญ่บน
โอ้อันนี้บ่อันนี้บ่
<laughs> โหมันมีเออนี่แหละได้โหมันมีนี่นะ
อ๋อเก็บเอาของเขา
เก็บของเขาพอได้โหด <laughs>
อืม อือๆๆๆ
เป็ดปลาอะไรเก็บเอา
อื
มาหาโหดนั่นโหดนี่
ม เป็นจั่งใดล่ะคือบ่ปาก อายบ่ ฮะอายหยังหั้นน่ะ
โอ้ยคนคนมีปะมีเว้า
ฮะ อ๋อเลาก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้าก็ได้
ได้มา
โดย
ได้เข้าฮอดห้องใดล่ะ
ม. สอง
มสองโอ้คนเรียนฮอดพู้นนี่มันต้องอั่นเว้าเก่งอยู่ใด อืม
มันมีเว้าเก่งได้มีเว้าผู้ทำไม่เลิกอะห่านเชีย <laughs>
เอออายอายคำเว้าสิอายหยัง ดีแหละมีเรามีลูกชายยังใครได้พอได้บัดเฒ่าบัดโอมาพอได้ลูกชายเบิ่งเนาะอืมๆมาอยู่นำแม่เฒ่าเลยบ่หรือว่าสิกลับไปนำป้า
ทำอาหารเท
มาอยู่เลย
มาอยู่เลยอืมอืมๆๆอืมๆอ้ามื้อนี้ก็เฮาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้พาไปกวดนี่สิไปอยู่บ่ไปบ่ฮะ
บ่บ่
บ่อยากไป
ไปแล้วมีผู้ไป
อ้าวเป็นหยังอะน่ะ
มีผู้ใหญ่ไปเฮาพาไปโกก็ไปแล้ว
คันผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ไปกวดพาไปซักยาสิไปบ่
อืม รถก็รถเพน
เออเอาคิดคิดเบิ่งเนาะลางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากพาไปกวดไปหยังหั้นนะ
แม่ อืม แม่แม่คือมันไปก็ยะนำรถ
อืม อืมๆๆๆเราบ่ได้อั่นเว้าขออนุญาตนำเจ้าบ่ได้อั่นเฮ็ดในสิ่งบ่ดีบ่ล่ะแบบพวกยาเสพติดจั่งซี้เคยติดนำหมู่นำหยังอยู่บ่เคยอยู่บ่เคยอยู่
อืม
โอ้แต่เดี๋ยวนี้เด้ซะเจ้ายังดิ้นอยู่บ่หรือว่าแนวใด
เออเคยอยู่แต่เก่าทีนี้นั่น
อื
ยาแล้ว
ม
ชูบก็ไม่ชูบยาได้ปีสองปีแล้วนะ
โอ้แต่ก่อนน่ะเจ้าก็เคยติดมา
อืมแต่ก่อนเคยติด
อ๋ออือๆๆ
แม่เฒ่ามาอยู่พี่ก็อยู่น้ำปลายาละได้สองปีแล้วแม่เฒ่ามาอยู่พี่ก็สองปีแล้วเด้
อืม อือๆๆโดย
สองปีปลายละ
อือๆๆๆ
มีแต่มาหากมาปีนี้แล้วยาก็ยาสูบแล้วหามันยัง
อืมยาสูบก็บ่ได้สูบแล้วบัดนี้
อืมยาสูบก็ไม่สูบมันหาฉีมันนั่นฉีเมยฉีเลอะเลิงอยู่ฮะ
อืม สิเมื่อย
<laughs> จะมาเป็นเอาเลย
<laughs> สิเมื่อยๆบ่ต้องซักยาหลายๆเด้มันจั่งมีแรงเออเคยเข้าอยู่สะโลมติเออ
เข้าอยู่โรมไม่เท่าก็เข้าเฮ้ย
เออๆๆๆ อืมเป็นจั่งใดผู้แม่คือบ่ปากหึ <laughs> บ่ได้ไปหาเห็ดปวกบ่ว่าเห็ดปวกออกหลายเด้นี่
อ้าวบ่ออก บ่เห็น
อืมหาบ่ออก
ก็ไม่เท่า
อืมมาบัดนี้เลาก็คือว่าเซาะใสเกลี้ยงเนาะอืมอืมมาบัดนี้แต่ก่อนเลาก็
มีอ้อได้เห็ดโปะแถวนะ
อืมไปซะมื้อนี้เราซื้อข้าวสารมาให้ปะเจ้าโยะโจมได้บ่ล่ะเจ้าโจมบ่ได้ไผสิโจมจะบ่มีไผโจมเดะ
จูมเลยจูงกับแม่ก็ได้ล่ะ
<laughs> เออ
จูงกับแม่ก็ได้ล่ะ
บ่มีผู้โจมเด้คันเจ้าบ่โจมเนาะ
อืม ไปอืม
ไปย่างไปเบิ่งก่อนมันบ่มีผู้มานำเด้
เออ
อืมมันจักว่าอันจอดรถสูงโพดไปจักลากมาเบิ่งดูลากมาดูล่ะอ่า
แก้มาดู
เออให้ลากมาอืมหาเจ้าเจ้าขึ้นเทิงดูขึ้นเทิงลองเบิ่งดูมีไอ้นั่นนำเออขึ้นดูเจ้าเป็นผู้ชายเออขึ้นรถอืมบ่ต้องอายดอก อืมให้เราเอาอันนั้นมาก่อนเอาตัวนั้นมาก่อนเออเอา
แม่ก็หามเอากับแม่เรื่องเอา
อืมแข็งแห้งแข็งแห้งบึกปักบึกปักเออเออเอาไว้ก่อนเลยเอาตัวนั้นมาก่อนเอาตัวนั้นมานำพี่ เออซื้อบัวมาให้แม่ตู้นำ แม่นบ่แล้วนะธงนะเออแล้วก็ผ้าอีโต้นำแม่นเห็นบ่ผ้าอีโต้อยู่ในค่ะเห็นบ่
ได้ด้วย
โอเคเออแม่นแต่ผ้าแล้วออกมาอืม เอามาตั้งไว้นี่โอเคปงแล้วกันล่ะ
ลงมา
เออ เอาลองหามเบิ่งดูบัดนี้ หามได้บ่ แข็งแห้งดูลูกผู้ชายเดี๋ยวโจมไปไว้เตียง ได้บ่ล่ะ หามหามให้ไม่หามโอ้ละเช็ดผู้เดียวหันโอ้เราว่าบ่ย่านซ้ำนี่เราว่า
ได้เยอะ เอาที่เจ้า
<laughs> เอาเอาเออปงไว้หันก่อนเออเด้ เออเป็นลูกผู้ชายต้องแข็งแรง เอาดูตู้นี่เอาไปอันนี้ อันนี้มุ้งอันนี้ว่ะเขาซื้อมุ้งมาด่างนึงเอาผ้าไอ้โต้ไปกองไว้น้ำกันหู อ่ะใส่ได้แล้วบ่อ่ะยับเข้ามา เบิ่งดูผ้าอีโต้หาคักอยู่บ่เห็นคือว่าบ่มีผ้าอีโต้บ่แม่นบ่ มาให้เจ้าตัดพื้น
ไปโตกะอันนี้ดำอันนี้ฮัก
โอ
เอามาไม่
้
เจ้า
อ่าอันนี้น่ะเป็นอ่า เป็นแป้งนัวเป็นเกลือมะพริกกระเทียม เขาซื้อมาอันนี้ก่อนเพิ่นสั่งให้ซื้อซ้ำนี่เฮาก็ได้ อ่า อ่ะเดี๋ยวเฮาเอานี่นิบในตู้ ให้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นเฮาก็ได้ เจ้าเด้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ สิหันอยู่ดอกเจ้าเนาะ
ไม่ดู ไม่ดูก็ไม่หันแหลกคัด
อืมไผจะเป็นคนตัดไม้เผาถ่านน่ะหลานบ่
ดาน
อื
ก็ไปไปแนมน้ำน้ำพินนั่นละ
ม
พินตัด
อืม อืม
คัดนี่คัดหัวเข้า
เจ้าเว้าคัดหัวเขา
ลูกเวล คัดหัวเข้าลูกบีได้มื้อเช้ามาน่ะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวมาก็เอาโก้ยเดี๋ยวลูกเรือเอาโก้ยหาค่ะ
ผู้เฒ่ามันก็แน่นั่นแหละเฒ่าล่ะเจ็บแข้งเจ็บขาแหละ
อืม เจ็บแข้งเจ็บขา
อืม
เจ็บแข้งเจ็บขาไปกับกับตาเนี่ยมันมีเห็นหุงไปเลย ไปน้ำลายกะ
อืม
อยู่ไป ไม้โตะภูมิหนา
อืม
ยังไรพยาลมยาลมถือตะไม้
อืมอืมอืม
คอยไป
อืม
ไปไปน้ำลายนั่นละ
อืมลูกหลานมาอยู่นำแล้วก็ไคดอกบัดนี้เนาะ อืม อบอุ่นลูกหลานมาอยู่นำเอาบัวหน่วยบักใหญ่มาให้บัดนี้ เอออย่าตั้งไว้แดดเด้อตั้งแดดแล้วมันสิกรอบเพิ่นว่า
เออ
อืมไว้เจ้าหดเตาถ่านเพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นบอก
เจ้าท่า
อืมแม่นหดถ่านเจ้า
กระโบ
หดถ่านแล้วว่าหดถ่านหรือหดผัก
โหท่าน
อ๋ออ๋ออ๋อโดย
โหพัก พักก็โหดปูไปนำมันนั่นละ
อืม
พอได้ช่วย
เป็นจั่งใดล่ะไปบ่ไปกวด
บอกไปไปบนน้ำเขา
<laughs> นี่ก่อนให้เราคิดก่อนอ่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาถาม
เป็นมีรถมีละ อืมคิดก็
อืม
เออ
เพิ่นว่าอยากพาไปกวดเบิ่งว่าเป็นหยังเพิ่นว่าเห็นเราเหลืองๆว่าซั่น
ฮะ เด้อเงินไม่เท่าก็ไม่โกรธจะเกิดมีมีเงินโกรธมีมีรถมีมีรางอืม
อืม อืม เห็นเพิ่นฝากมาถามดอกเนาะแต่ก็ยังบ่ได้ไปมื้อนี้ดอก
เออ
มื้อนี้ซื้อข้าวซื้อหยังมาให้ก่อนมื้อนี้มีนี้นี่ อ่า
อืม
อันนี้เกลือกับแป้งนัวนี่เราบ่ได้ซื้อซั่นน้ำปลาอืมอันนี้มุ้งเห็นว่ามุ้งขาดว่ะ
อืม ขาดแล้ว
มุ้งไผขาดมุ้งหลานชายบ่
มุงหลานชาย
อืมเห็นเพิ่นว่ามุ้งขาดเพิ่นก็เลยว่าซื้อมุ้งไปให้เด้อว่าซื้อหยังก็ ตูน โอ
อืม้
น้อง
จูนจ้าจู
ตูนอายุสิบสี่บ่
จูน
คือตัวใหญ่แต่สิบสี่ปีซ้ำลูกชายเฮาเช้าปีอยู่อืมอืมอืม
มันมันมีชื่อแล้วเนี่ยเราสิบสี่ว่างั้น
อืม คือว่า
สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดนี่แล้ว
อืมก็สิประมาณนั่นแหละเกิดเกิดน้ำหลังน้องธงบ่
อืม น้ำหลัง
โอ้น้องธงเราก็สาวปลายแล้วป่านนี้เนาะ
เกิดน้ำหลัง อืมเกิดอืมเกิดน้ำหลังน้องทง
อืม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 แต่ก่อนเราบ่ได้มาอยู่นำแม่บัดนี้เรามาอยู่แล้วบัดนี้เนาะอ่าอ้าวแม่ตู้เอ้ยมีแต่อันนี้เนาะเฮาใส่จุมเจ้าขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี อ่า อยู่ทางเมกาพุ่นล่ะ เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามเพิ่นให้เฮามาซื้อข้าวให้เจ้าแต่ว่าบ่แม่นอันข้าวอันนั้นดอกจักว่าขี้ร้ายหรืองามเฮาก็บ่ได้แกะเบิ่งอันนี้
เออเออ
อืมเฮาซื้อมาอยู่นี่เฮาก็เลยซื้อมาเลย แต่ว่าฮอดห้าสิบกิโลอยู่
อืม
อ่ามีแต่ให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้ออ่า
เดี๋ยวไม่ยากขอบคุณบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะมาเข้าห้าสิบโลแปลงโลมุงก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็ให้อยู่ดีมีแห้งหรือเจ็บอย่าได้ใครอย่ามีเด้อเจ้าประเทศเธอก็จะมาหาได้จะพับเข้มแข็งหึนไปให้ไรให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อช่วยไม่ตูกับสาวบุญก็เป็นเจ้าพานบุญเขาไม่เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ใครอย่ามีเด้อคืออยู่ดีมีแห้งคือเชาะมาหาได้หาสิ่งใดก็คือได้เด้อคือ
โดย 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 โดยสาธุอ่า
อยู่คืออยู่ดีมีแห้ง
โดย
มาให้ยืนเด้อจังใหญ่ใจดีเด้อขอบคุณ
โดย สาธุเนาะ
อืม อืม
เจ้าก็ยังจื้อเฮาได้อยู่เนาะตู้เนาะ
จื้ออยู่ก็เห็น
อืม
มือเลิกก็
มื้อขึ้นเฮือนป้านางบ่
จื้อแล้วหาลงได้
ฮะ
จื้ออยู่หาลงมีจื้อบัดมานั่น
เออยังจื้อได้นี่ยังจื้อชื่อให้อยู่
จื้อบ่
อืม
จื้อชื่อนั่นก็
อืม
ได้ยินอัน <laughs> ทะเลได้เว้าได้ไม่เท่ายังจื้อ
เออ
มาไม่จื้อ
โดย
ไปเฮือนชนะก็ไปอยู่
อืมอ่ะอ่าอ่าดีแล้วดีใจนำที่ผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย
มามีชื่อ
อ่า กินได้โดนปานใดห้าสิบโลนี่สามคน
เดินไป
โอ้ได้โดนอยู่เนาะ
อืม
อาๆๆๆยังมีอยู่บ่สะข้าวนำเฮือนนี่
มีก็ไม่ได้ยังน้อยนึง
โอ้พอดีมาพอดีเลยเนาะ
อืมพอดี
อ่าแต่เพิ่นว่างามอยู่เพิ่นว่าเราถามเพิ่นงามบ่งามว่าซั่นเนาะ
อืม อืม อืม
เออก็ดีแล้วล่ะนี่ โอ้เพิ่นมัดให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นแบบ เพิ่นยังบ่ทันได้อั่นร่ายใส่กระสอบอันนั้นเลยว่าขายให้แหน่ว่าซั่น
อืม
เออก็เลยเพิ่นก็เลยขายให้เลยหากอยากแพงแหน่จักหน่อยช่วงหน้าฝนนี่ข้าวมันก็สิเริ่มขึ้นราคาแล้ว
แม่
อา
ไม่เท่าชี้ทือละ ห้าโล
อืม อืมเจ้าซื้อแม่นบ่
อืม โลละ
อืมๆๆ
สิบหกแล้วได้ เฮินแหน่
โลสิบหกบ่เดี๋ยวนี้
โลสิบหกได้
โอ้อะได้โดนเติบอยู่ดอกบัดนี้เนาะ
ได้โดนเติบอยู่แล้ว
อาๆ หาหยังพากันกินเป็นหลักแต่ละมื้อ
หากินน้ำมันนั้นแหละมี
หน่อไม้หน่อตอกเนาะ
อยู่ไม่นอเตาะไปนั่นนะฝนตกหากันกบกันเควก
อื ม ก้านอยู่บ่เจ้าก็ล่ะ
ไป ไป
หึอืมไปกับไผไปก้านกลางคืน
ก็ไม่เท่า
ฮะไปกับแม่เฒ่า
ไป
<laughs> ไปเป็นหมู่แม่เฒ่าบ่
ก็ไม่เท่า ไปก็ไม่เท่าก็ไม่เท่าไปก็อยู่เท่าของเก่าเขาแล้วไปเพื่อมันมีเห็นหุงยาล้มกับปนั้น
เออ เออ
อยู่หันแหละ
เออ เออๆๆ
ที่ใดพี่น้องมันมีไปไปผู้เดียวเพิ่นมีไป
อืม เจ้าน่ะมีลูกจักคนเจ้าน่ะรวมทั้งหมดน่ะแม่ตู้
แม่เฒ่าบ่
แม่น
มีสี่คน
อ๋อผู้นี้ผู้ที่สี่บ่ผู้นี้น่ะ
อืม ผู้หนึ่งก็เอาเม
อ๋อ
ผู้ลาก็เมอยู่ผู้
อื
เชกอง
มอือๆๆๆโดย
เทการลงเลยเอ้ยผู้นี้พอยู่เฮือนหัน
โดย
อยู่เฮือนเพิ่นหันละตะกี้กับแม่เฒ่าก็อยู่นำแม่เฒ่าหันละ
อืมๆ
อยู่นำเพ้นนั่นละชุมแม่เฒ่าชุมลูก
โดย
เขาก็ ไม่มีผู้ก็ไม่ได้เหตุการณ์ผู้ยาม
โดย อืมๆๆ
อยู่นี่ผัด
อืมอือๆโดย
มีพ่อกิน ดินดอนตอนหญ้าเพื่อก็มีมี
อืม
ก็ชิมีมีเนี่ยแม่เฒ่านั่นใคร ปู ลูกชาวนี่เม็ด
อืมผัวลูกสาวแต่กี้เนาะ
อืมปูลูกสาว เป็นจักเป็นผู้หาก็ไข่แด้
อืม
โปจนเม็ดดินเม็ดดอน
ผัวจนเบิด
อืมจนเม็ดไม่มีเพื่อ อยู่
อืม
ยิ่งเขาก็ก็ปานแต่ชื่อให้ทานกิน
อืม
ไปเฮากรุงเทพกรุงไทยจะเจอได้มันมาแล้วจะเป็นเป็นได้เป็นบ้าให้ห้องไปว่าได้เสีย
อืม แต่เราว่าเดี๋ยวนี้เลาไคกว่าแต่ก่อนอยู่เดะเนาะ
เออใครอยู่เดี๋ยวนี้อืมใครได้
ตามที่เราเบิ่งนี่ แต่ก่อนเลาบ่ปากบ่เว้าเดะ
มีเว้า
อืม
แต่กี้แห้งมีเว้าเหรอเดี๋ยวนี้ใครได้
เดี๋ยวนี้เราก็เริ่มเว้าแล้วเนาะ
อืมเดิมเมาได้ ใช่ปูเม็ดอะมีบนอยู่แล้วบัดนี้
อืมอยู่
บ่อนเผาถ่านกับมีมีบ่อนเผาแล้วว่ะ
อืม
โอ้ยว่ะยังเป็นได้เว้า
อืม
ที่ได้ไปลงไปเผานำ
อยู่นี่ได้สาเป็นได้อยู่นี่
เขาได้ น้องทงเลยละ
อยู่บ่อนนี่ได้มันเป็นได้อันนี้เพิ่นยังให้อยู่คือเก่าแต่ว่าอยู่นี่
อยู่เท่านี้บ่
โดย
ก็เฮ้ยอยู่คือเก่าก็จักมือใดละเพดงมาเท่านึงละได้
อืมเอาอยู่ไปนี่ละนี่ดิมุ้งไปเปลี่ยนเด้อมุ้งเจ้าเด้ออืมเอาตัวใหม่กลาง
แม่น
อืม
จักไม่ได้ละเพดงมา
กลางมุ้งนี่อันนี้ก็ได้
จักไม่ได้เพิ่งสิเฮือนี่ละ
ซื้อไปมื้อนี้ก็ ซื้อข้าวสารนี่หกแสนเจ็ดพี่น้องเอ้ยผ้านี่
อืม
ซื้อเบิดมื้อนี้เบิ่งเฉพาะอุปกรณ์ห้าสามแสนห้าผู้ดีเบิดสามแสนสามสิบห้าพันเฉพาะนะ
อืม
ข้าวนี่หกแสน
อืม
อ่ากับเจ็ดสิบพัน ซื้ออันบ่นอกบ่แงกนั่นผู้ดีเบิดอัน สามแสนสามสิบห้าพันเนาะวันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวสบุญก็สิกลับก่อนเด้อแม่ตู้เด้อไว้มื้อหน้ามีโอกาสสิแวะมาใหม่เด้อ
เออ
เอออยู่ดีมีแฮงคือเจ้าก็ได้เด้อ
เอออยู่ดีมีแหง
อืมเป็นจังไดเอ้ยดีใจอยู่บ่ได้มุ่งใหม่นี่ ดีใจอ่ะสั้นเฮาสิกลับเด้อตู้นี่เด้อ
เออเออดูดิ
โดยอาสบายดีอาสบายดี
สบายด
เออสีบายดีอ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบุญมาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยใจดีเพิ่นเนาะบ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะขอบคุญขอบคุณที่ไว้วางใจขอบคุญขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี